วันนี้ว่างไหม เดี๋ยวพี่กำลังจะไปหานะ เดี๋ยวขับรถซิ่งๆไปรับเลย
จะมาจริงๆเหรอ รีบมานะวุ่นวายจริงๆเลย
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดี ส่งเธอไปทุกทางไปได้ทุกที่
โอ้เรามาหาแล้วนะ มีดอกไม้มาให้ด้วย
โอ้อ๋อมมาขี่มอไซค์มา ไม่เอามันร้อนเดี๋ยวผิวเสีย ไม่เอา ไม่เอา
ใครจะไปยกมือขึ้น
ไม่เอาหรอก ไปกระบะดีกว่า แอร์ก็เย็น
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแกล้มอย่างดีขัวกุดจีกับน้ำตาเรา
ถ้าเรามีรถอย่างคนอื่นบ้าง อย่ามาง้อแล้วกัน
สวัสดีครับโตโยต้าท่าจีนยินดีต้อนรับครับไม่ทราบวันนี้คุณลูกค้ามาติดต่อด้านไหนครับ
ครับ ผมมาดูรถใหม่ครับ ผมต้องการรถกระบะสักคันที่ราคาไม่แพง แล้วก็ขับและเท่ครับ
โอ้กระบะแต่งสวยและเท่เลยไหมครับได้เลยครับเดี๋ยวคุณลูกค้าเชิญด้านนี้เลยครับ คันนี้เลยครับคุณลูกค้าโตโยต้าจีนจัดให้ครับชุดแต่งรอบคันครับ
ครับ
Revo Z-edition คันสวยๆคันนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งลายล้อแม็กหรือจะเลือกรับขับฟรีหกเดือนฮะ
ครับ โอ้ งั้นผมเอาคันนี้เลยครับ
ได้เลยครับงั้นเราจองกันเลยฮะ
อ้าวอ๋อมไม่เจอกันนานวันนี้มาทำอะไร
พอดีวันนี้มีนัด
นี่รถใครอ่ะ
รถออกมาสิแต่งซิ่งหล่อเฟี้ยวขนาดนี้
พี่อ๋อม ของฉัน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 
คุณเองก็หล่อจนสาวเหลียว แค่ง่ายๆออกรถที่โตโยต้าท่าจีนแถมชุดแต่งรอบคัน